ครับผม กะมาเบิ่งกันแล้วเนาะครับเนาะ ว่า ข้อแตกต่างกันจากมะลิ105กับ ไอ้ข้าวหอมสยามเขานะครับว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรวงของข้าวหอมสยามนะครับผมฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นมะลิ105ครับผม นี่นะครับ แตกต่างกัน จากรวงเบื้องจากรวงนะครับผม ความยาวของรวงก็เท่ากันนะครับผม การจับ วางก็ถือว่าเท่ากันนะครับผม แล้วมาเบิ่ง คอรวงครับผม คอรวงของอันนี้ของหอมสยามนะครับผม หอมสยามก็ บ่ได้น้อยหนานะครับผม แล้วตัวนี้ก็จะเป็นรวงของมะลิ105ครับผม แต่มะลิ105นี่ เขาจะได้การ จับเม็ดครับผม ละแง่เป็นละแง่ที่ จับทีกว่านะครับผม รวงใหญ่ยาวกว่าครับผม แล้ว หอมสยามนี่ก็ เป็น เมล็ดกระจับทีกันครับผม แต่เขาจะ เมล็ดจะน้อยกว่านะครับผม แล้วมาเบิ่งเมล็ดกันครับผม นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น เมล็ดฝั่งนี้จะเป็นเมล็ดของหอมสยามนะครับผม อีกฝั่งนี้ก็จะเป็นของ มะลิ105นะครับ ความใหญ่ของเขานะครับผมมะลิ105จะใหญ่กว่านะครับ จะใหญ่จะอวบกว่าแต่ฝั่งหอมสยามนี่ เขาจะ ยาวเลี้ยวนะครับผม แต่ก็บ่ได้แตกต่างกันมากครับผม แล้วน้ำหนักต่อรวงนะครับผม น้ำหนักต่อรวงนี่ มะลิ105นะครับผมจะหนักกว่านะครับ มะลิ105จะหนักกว่า แต่ของหอมสยามนี่ที่ผมเอามาเปรียบเทียบนี่คือ จะด้อยกว่า ข้าวมะลิ105ทุกอย่างนะครับแม้กระทั่งไล่ไปแต่น้ำครับผม น้ำนี่105เขาจะได้น้ำกว่าครับผมเพราะว่าหอมสยามนี่ผมจะปลูกไว้ที่ดอนนะครับผม แล้วฝนก็บ่ตกมานะครับเขาจะได้แล้งนานกว่านะครับผมแต่เขาก็ให้ผลผลิตได้มาถึงขนาดนี้นะครับ หอมสยามนี่เขาจะไม่ได้น้ำช่วงสุดท้ายครับช่วงต้นตุลาครับผม ต้นตุลามาหาปลายตุลามาถึงแค่เก็บเกี่ยวนี่แหละครับ เขาจะได้น้ำแค่ช่วงเดียวครับแต่เขาจะเก่งครับผม หอมสยามนี่เขาจะเก่งสำหรับนาโคกนาดอนนะครับผม แต่มะลิ105เขาก็ พอๆกันครับผมแต่ จุดเสียของมะลิ 105 นะครับ สำหรับนาบางท่านนะครับผม แต่สำหรับนาที่ผมทำอยู่นี่ มันจะคอนโทรลปุ๋ยบ่ได้เลยนะครับผม จากของมะลิ 105 จะใส่ปุ๋ยหลายกะล้มนะครับผม ล้ม การเก็บเกี่ยวก็ยากครับ แล้วถ้าใส่ปุ๋ยหน่อย ลดปุ๋ยลงนะครับผม ลดจำนวนปุ๋ยลงปุ๊บ รวงเขาก็จะบ่ดีครับ เขาจะให้หมากบ่ดีนะครับผม นี่นะครับผม คือว่าปีนี้ลดปุ๋ยนะครับผม ลดปุ๋ยลงหมากเขาก็จะประมาณนี้แหละครับผม ข้อดีของมะลิ 105 นะครับผม ก็คือเขาจะได้น้ำหนักครับผม น้ำหนักต่อรวงนะครับผม แล้วหอมสยามนี่เขาจะเก่งครับ เก่งสำหรับน้ำหน่อยนะครับผม น้ำหน่อยสำหรับที่โคกที่ดอนนะครับ รากจะยาวกว่า หากิน ดูดซึมซับน้ำได้ดีกว่านะครับผม สำหรับผมนี่ ผมว่าถ้าคนที่จริงจังนะครับ เฮ็ดจริงจังนะครับ ผมจะเชียร์หอมสยามนะครับผม แต่ถ้าเฮ็ดกินนะครับ เฮ็ดกินตัวนี้สำหรับเพาะไว้ทำกินนะครับผม ก็จะเป็น 105 นะครับผม แต่กะการทำแต่ละคนนะครับเนาะ ก็ต้องมีการทำที่แตกต่างกันนะครับ ที่นาบางคนนี่ก็อาจจะเป็นที่น้ำพอดีนะครับผม น้ำพอดี น้ำบ่หลาย ที่ก็ใส่ 105 ก็อาจจะอัดปุ๋ยอัดหยังได้ดีนะครับผม นี่นะครับ คลิปนี้ที่ผมมาเฮ็ดถ่ายทำหรือว่ามาเปรียบเทียบระหว่างสองสายพันธุ์นี่ครับ ก็บ่ได้แตกต่างกันหลายครับ มีข้อดีต่างๆกันไปนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมก็จะมาเฮ็ดระหว่าง จะเช็คน้ำหนักนะครับผม จะเช็คน้ำหนักครับ ระหว่าง 105 กับหอมสยามนะครับ ว่าตัวใดจะให้น้ำหนักดีนะกว่ากันนะครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้ามีสาระดีๆ หรือว่าการเปรียบเทียบดีๆ ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผม ผมจะได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม จั่งใดก็ถ้าคลิปนี้มีสาระดีจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กันไว้นะเด้อครับผม เพื่อติดตามสาระดีๆจากช่องของผมนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับผม